สวัสดีครับพบกันคือเก่ากับช่องคนเดินดงเลาะป่าเนาะมื้อนี้มาเบิ่งนกหมานครับ ตามมาเบิ่งครับผม นกหมานเซียนต่ำเนาะ ครับกำลังเอาลงมา ปัดแขซะก่อนเฮา นะครับเบิ่งนกหมานเฮา โอ้ได้กรงใหม่บ่หรือกรงเก่า นี่ครับ โอ้ยหมอนี่ นี่ครับเบิ่งนกหมานเนาะเป็นให้มือใหม่เบิ่งเนาะว่า นกหมานหรือว่านกได้นกมันเป็นแนวใดเนาะ เฮ็ดบ่เก่งเนาะตำเนาะ เฮ็ดบ่เก่งแต่ว่ามันหั้นหมาน มื้อนั้นไปนำกัน <laughs> ได้4แต้มเนาะ เฮ็ดบ่เก่งดอกครับแต่ว่ามันหั้น นกอยากเข้ามันเนาะเฮ็ดก็ ธรรมดาครับผมมีคารมแหน่เล็กๆน้อยๆเนาะ เป็นนกออดๆครับ โอ้ตัดหางแล้วตัวนี้
เออเอาเข้ากัน
นี่ครับ เบิ่งลายมันครับ นกตัวนี้หมานครับไปนำกันM16บ่ได้จักโตเนาะเธอ ได้4แต้มเลย นี่ครับ ให้มือใหม่เบิ่งเนาะ ถ้า เบิ่งเป็นแนวทางเนาะครับว่านกลายแนวใดมันหมานเนาะมื้อนี้ผมมาพ้อแล้วเนาะ นกเซียนเพิ่นเซียนต่ำเนาะเบิ่งครับเบิ่งลายมัน นี่ครับ ตัวนี้หมานครับรับประกันหมานเลยเนาะ เอามาให้เบิ่งเนาะครับ นำมาเบิ่งนกหมานไปต่อนำกันมื้อนั้น เข้าท่าครับก็เฮ็ด ขันโยนเนาะเป็นนกขันโยนเป็นนกขันโยนเด้ครับเอาไกลๆครับ โยนไปเรื่อยๆครับถ้าเห็นโตหรือว่าเข้าใกล้ๆครับจั่งเฮ็ดเอา เป็นนกออดเนาะ นกออดนกลงขยับ นี่ครับลิงลายเพิ่นเนาะ นี่ครับ ได้หวบถึง4ครับ มือหนึ่งเนาะบ่แม่นว่า <coughs> มือละโตครับ ได้4ถึง4นกตัวนี้ นกของเสียงต่ำเฮาเนาะ นี่ครับ หลังปกดีบ่หลังปกดีครับ นี่ครับ ตามมาเบิ่งนกมื้อนี้ นี่ครับ โอ้แสงบ่พอปานใด เช้าๆครับผมพาเบิ่งนกหมานเนาะ นกเสียงกลางบ่เหรอนกเสียงกลางเนาะ เนี่ย เอาหมู่มาคู่ให้เบิ่งกันนะเอาตัวใดมาสิ ฟังเสียงแหน่จักบาทแหน่ ตัวใดก็ได้เอามาให้เพิ่นฟังเสียง ฟังเสียงกันนะ นกตัวใหญ่ดีเด้อครับ นี่ครับ พวกผมเล่น มักเล่นนกตัวใหญ่เนาะ คู่บ่ นี่ครับ เสียง กลางลงเนาะ
กลางลง
เสียงประมาณนี้ครับ เสียงก็บ่เป็นตาย้าน โอ้ หมอนั่นก็เสียงใหญ่เว้ย ทางขึ้นไปหาใหญ่เนาะ นกต่อบ่ตำ
ตัวนี้เป็นนกต่อตัวนี้
บ่ นี่ครับ เสียงก็บ่เป็นตาย้าน เสียงก็บ่เป็นตา อ่ะ เอาไปไว้ตำ ฟังเสียงเพิ่นล่ะ นี่ครับ ได้ถึงสี่ครับ มื้อหนึ่งเนาะ เออ ถือว่าผ่านครับนกตัวนี้ แต่ก็บ่แม่นว่านกคารมครับ นกก็ธรรมดานี่แหละครับ เฮ็ดธรรมดาแต่ว่าหั้นได้ ขันโยนโยนไปเรื่อยๆ เห็นโตเข้าใกล้ เหียก แล้วก็มีคู่แหน่เล็กน้อย นี่ครับ เป็นนกออดๆ อ่อนๆ บ่ทังแฮงครับ นี่ครับนก นี่ครับ มือใหม่เนาะ ใครอยากหานกหมานหรือว่าก็เบิ่งลายเอาครับ มันเป็นลายนกลายสนับปีกหลายๆ เนาะ ถี่ๆ นี่ครับ สนับปีกถี่ๆ ครับ เอาครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มื้อนี้พามาเบิ่งนกหมานของเซียนตำ มีตัวนี้ครับ ได้ถึงสี่ครับ มื้อหนึ่งเนาะ ลายข้างนั้นคือบ่หันมาให้เบิ่งนำ เออ นี่ครับ ลายถี่ สนับปีกเต็มครับ เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้นำเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเนี่ย สวัสดีครับ ต่อนกมันหมานครับ อาจารย์ทุกท่าน